ครับช่วงวันนี้นะครับวันที่ 22 มกราคม 2565 นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของการปิดท้ายซากุระที่ภูลมโลนะครับถึงวันที่ 22 มกราคมนะครับ แปลงสุดท้ายนะครับเหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะครับที่ภูขี้เถ้านะครับ ห่างจากภูลมโลไปประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับ ที่นักท่องเที่ยวยังมีการเที่ยวชมกันอยู่จนถึงเวลานี้นะครับนะก็ใช้รถโฟร์วิวนะครับพาขึ้นนะครับพานักท่องเที่ยวขึ้น แต่ก็คงจะพอสรุปได้เลยนะครับ พอสรุปได้เลยว่าน่าจะเป็นการปิดท้ายซากุระไทยที่ภูลมโลของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าได้แล้วนะครับ ในวันนี้นะครับ เพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมานะครับมีฝนตกนะครับ และเวลาปัจจุบันนี้นะครับ วันที่ 22 ในช่วงบ่ายนะครับ ก็รู้สึกว่า ตกหนักเลยนะครับก็คงเอาไว้ปีหน้าพบกันใหม่นะครับ เรื่องซากุระไทยที่ภูลมโลนะครับ ก็เอาไว้ปีนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกเสียงทุกสายกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปีหน้ากระผมหนุ่มเสือจะส่งข่าวอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ